เบอร์ผักอีตู่ติด
แหมสิเป็นกลิ่นแมงดาบ่ล่ะพ่อ
แมงดาไปนำเนาะ หอมห่อเดียวนี่ละ
ใส่ลงไปเลยจ้า
มันเป็นโตดึงความหอมดับกลิ่นข้าวได้ดีขั้นแค้นหลายก็อู้นี่อย่าคักเด้อพี่น้องคน แค้น
อืม
ตอนบีมันนี่
อืม
ถึงใส่ถึงบีอยู่น้ำเดียวนี่แหละพี่น้อง โหคือหลายลูกเถอะล่ะ โอ้เห็นบางย่องนะมีเห็นพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก
พ่อน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมมื้อนี้วันละป่นป่าซั่นเด้
ว้าอิหยังเนี่ย
ไปงมแมงดาเมื่อวานนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ได้เอ็ดกินครับพี่น้องได้
ปลาที่ใส่เบ็ดกับแมงดาที่ไปงมมาจ้ะ
ไปเซอร์เบ็ดยามเบ็ดก็ลูกเขยได้มาได้ปลา ปลาค่อสี่ตัวนี้แหละแล้วก็แมงดาหกตัว ก็เลย
แมงดาตัวผู้หรือตัวแม่
ลูกสาวเลยเอาเฮือนน้องเพชรไปฝากแม่แม็กเพิ่นในสองตัวจงไว้สองครับพี่น้อง
ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
โอ้จงไว้สี่ว่าผิดอันมีแต่ตัวผู้ล้วนๆได้ลูก
อกแหลม
คือซุ่มที่มันเฝ้าไข่เนี่ย
ตัวเล็กอกแหลม
ซุ่มมันอยู่เลาะไข่นี่มีแต่ตัวผู้ได้ลูก
อืม อ่ะจ้ะ
บ้ามื้อนี้เสือมดนี่เลยเป็นอะไรลูก
อือฮะกินแล้วก็ม้อย
เฮ้เฮ้เฮ้เฮาละตำเสื้อแก้วสักตัวบ่
ใส่หมดเลยพ่อ
ฮะบ่เอาในนั้นบ่
เพราะว่าเราขายแจ่วแมงดาเราจ้ำแจ่วเราก็ได้
เฮ้ยได้เลยครับว่าสหัน
ค่ะนี่พ่อก็ข้างหม้อแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ใช้เตาถ่านเช่นเดิม บรรยากาศมื้อนี้ก็สิเป็นอ้าวๆคือจั่งเห็ดจะออก เนาะ
โอ้ยเห็นน้องแนทอัน
พ่อ
เหาะไปกับอันน้องวาวเจ้าว่าไปเก็บเห็ดเลย
มื้อเนี่ย
แม่น
โอ้ย ได้บ่น้อ นี่ค่ะ ถ้าพ่อจะเอาอันนี้ใส่เลยพ่อเอาน้ำปลาแดกมาใส่ สูตรบ้านๆ
มื้อนี้แบบรวดรัดขั้นตอน
จ้ะ เดี๋ยวใส่สิไปเก็บผักอีตู่
อ่า
ใส่ลงไปเยอะๆ
พ่อพ่อครับ ฟ้าจะออกทงนาเนี่ย
เห็ดยูคา
จะไปหาเลาะเบิ่งแมงดาอยู่
อือ
กับจะไปเยี่ยมเบิ่งเฮ็ดยูคาล่ะพี่น้อง
เห็ดยูคาเริ่มออกแล้วจ้ะ
คุณหน่อยท่านมีเวลาไปบ่
แม่นมื้อนี้ก็ถ้าอัน หมู่เจ้าไปงานแต่งเพิ่งมานี่
พ่อกลับมาแต่โดนแล้วบ่
ไปกินข้าวกับหยังไปบ้านนางปอม
โอ้กะลาบโง่โคไก่โอ้หลายแนวกินมีอึดเพิ่นเฮือนบ้านใหม่
คุณแม่ เฮ็ดอิหยัง
สวัสดีค่ะ กำลังเว้าว่าลูกหลาน
แม่แม่
ไปหาหมดหาหมอ
เว้าสู่ฟังก่อนนะ ลูกย้ายบ้านนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่ยายปางกะบ่อยากเหลียวไปเบิ่งเที่ยวมาส่อง
<laughs> พี่น้องเอ้
เที่ยวเที่ยวไปปลูกว่าแต่ว่าที่ลูกนอนเรือนนำ
ย ลูกออกเรือนกลายเป็นแม่ดราม่า นอนไห้ยามมื้อแลง แม่แม่บักหลายหน่วย
ส่องบ่
ทั้งหลังเลย
ที่รู้
งานนี้
มันแก่ มันแก่ มันเอาไม่ได้
บ่นี่นี่หน่วยน้อยมันเทิงๆอันนี้เป็นต้นบักเขือคืนจ้ะสิเอาไปต้มกินกับป่น
แซ่บปานหยังเด้อพี่น้องเอ้ยลูกก็ใหญ่ไปส่องเบิ่งห้องเกลี้ยงมิ่นลิ่น
อัน ทรายก็เที่ยวแง้มผ้าม่านหันมาเบิ่งเรือนพ่อกับแม่
ลืมข้าวว่าแต่ปลุกลูกแม่เฒ่าหั่นว่า
แม่ทรายไปอยู่ขอนแก่นแปดปีแม่บ่เห็นเป็นอิหยัง
มองที่แรกก็เป็นเห็นอยู่บ่อีแม่ให้จะไปเรียนหนังสือ
โอ้ เออเดี๋ยวก็ชิน เอาเก็บไป บักเขือบักเขือคืนก็สิเกิดอยู่นำป่ามันค่ะเพราะว่าทรายหว่านในลงนี่
แซ่บแซ่บเด้ใส่ต้มบักเขือเทือนกับป่น
อืมค่ะ มันน่ะอินงามแล้วค่ะ
ไปเอาหลานไผ่เฮาก็มาเนาะ
เพิ่นเราก็มาแต่นา
ยังเห็นเด้
ใส่หมากมัน
นี่เด้
นี่ค่ะบักเขือคืนเขือคืนนี่สิมีสองชนิดคือคืนพลอยกับคืนบ่พลอยต้นนี้พลอยบ่แม่
อืม คือสิกินยาบ่จ้า
บางอันบางโอ๊ยกล้องบ่โฟกัสบางชนิดก็มีหนามค่ะ
แต่ว่าบักเขือ
แต่ว่าแซ่บค่ะ
ต้นนี้ดกเด้อบัดเทื่อนี้พี่น้องเอ้ยบักอันบักม่วงใหญ่ให้
นี่ค่ะนั่นเอาแม่เก็บ
แต่น้อยบักเขือเกินเด้อนี่
เก็บเอาแม่เก็บเอา
นี่น่ะ
โอ๊ยเห็นดอกบักเขือคิดพ้อไหว้ครูเด้อเฮ้ย
คันยามลูกสิไหว้ครูแม่ยายปางแล่นหาเหรอ
อยากแต่นำดอกบักเขือ
ดอกบักเขือหญ้า
อิหยังเกาะมันเป็นความหมายอิหยังเกาะแม่
หญ้าแพรก
เออเนี่ยแพ้ความรู้แตกฉานฉลาดหลักแหลมอิหยังนี่ล่ะ
เฮาก็ตามเพิ่นเว้าล่ะลูกเอ้ย
ย้านลูกเรียนหนังสือบ่เก่งใส่หลายบัดนี้
ก็ไคแน่อยู่เด้อล่ะลูกแม่ยายปาง
ไคอยู่บ่เก่งแต่ก็บ่ปึก
บ่เก่งเกินไปแล้วก็บ่ปึกเกินไป
คันเก่งเกินไปเดี๋ยวมันสิบ่รู้
เก่งเกินไปหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยสมองเลอะเลือน
อืม <laughs>
คันเก่งหลายเก่งหลายเขาก็ว่าลูกแม่ยายปางปัญญาอ่อนอ่านแต่หนังสือ
ฮ้วย อืมค่ะ เขือ บัดทีนี้ทรายก็สิมาเอา
อู้ต้นนี้แฮ่งดกเบิ่ง
ข่าอ่อนเนาะข่าอ่อนไปต้มนำค่ะ
ต้นนี้เราบ่มาเก็บจักเที่ยซ้ายเจ้าก็มาแยงนะเป็นหยังเบิ่งแหน่
อืมค่ะ อิหยัง
พี่นะกากซากอยู่เราก็คือบ่เห็นจักเที่ย
โอ้เอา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 ไปแยงให้เลาก่อนค่ะ สิเหรอ
มี แต่บักเขือเบิ่งแหน่
เอ้าทรายบ่รู้เดะว่ามีต้นนี้นำ
พี่น่ะพี่น้องเอ้ย
พู้นค่ะ โอ้ เอาเก็บเก็บเก็บ
แต่ว่าอันนี้มันสิคืนบ่
ชุดใดถ้าพอมาเนี่ย
มื้อนี้เราเอาสูตรปิ้งมาคิดครับพี่น้อง เสียบมาคิดปิ้งก่อน แล้วก็ไปจี้แมงดาปิ้งแมงดาเสื้อเดียวครับ
มาคิดภาษาผู้ไทยนี่คือบักพริกจ้ะ
แมน
นี่ค่ะ แมงดาก็ต้องจี้เอาเด้มันจั่งหอม
โอ้ยจี้กับปิ้งก็ได้
นี่ค่ะ
เอาอันนั้นอาจจะเป็นปิ้งนะลูกไฟแห้ง
จ้ะ
หอมคือเก่า
เอาจัดไป
เอามาคิดสีละลายจังหน่อยเผ็ดๆจังหน่อยครับพี่น้องมันยังละเสียบเลย
ก็เลยต่อเพราะ
นี่พี่น้องป่นปลาอีสานบ้านเฮานี่อย่าไปลืมเด้อคันใดเสื้อโลดครับผักอีตู้ครับพี่น้องนี่
อ่า ใส่ลงไปเลยจ้า
มันเป็นตัวดึงความหอมดับกลิ่นข้าวได้ดีคันต้มส้มก็เสิร์ฟตะไคร้
นี่เราต้องต้มประมาณจักนาทีพ่อ
ฮะโอ้ยจัก สิบกว่านาทีเศร้านาทีนี่นะลูกพ่อปลามันตัวมีใหญ่เปเลยต้มจากนั้นมันก็สุกปลาสุกไว้เด้เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้กันเด้อพี่น้องบัดนี้
โอเคค่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแดด แดดแดดครึมๆก้อนเมฆ ทั้งฝนสิตก เวลาผ่านไปแล้วประมาณเกือบยี่สิบนาทีจ้า โอ้ยมีเปิดไฟให้พร้อม
เอาเสียงสว่างให้พี่น้องเมืองนะ
เฮ็ดจั่งใดนี่
อืมอายอายอาย
ต้มป่น
พาออกซะก่อนได้
เพิ่นอันพ่อพ่อเพิ่นเอิ้นแม่มาแกะปลาสวย
ต้มป่นใหญ่
โอ้
นี่ค่ะปรุงหม้อเลยค่ะ
มาปรุงแล้วเด้อครับ
ฉันบ่ได้แก่
แล้วก็ละเอาอันอันนั้น
กระทะต้มน้ำร้อนมาข้าง
ข้าวเปล่าเฮ้ยยายปางแกะแล้วเรามาปิ้งแมงดาปิ้งแจ่วด้วยบัด
พ่อทานใส่อีกจักก่อนนะเอาพ่อสิปิ้งก่อนบ่
เออปิ้งก่อนลูกนะเออ
อ่าโอเค
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
โอ้
ค่ะ
เขาก็ปนใหญ่ค่ะงานใหญ่
โอ้ยง่ายดอกใหญ่สี่ตัวพอดีพอดีแซ่บ
บ่ได้จำคุยเอา
โอ้เบอร์พออีตูติด
แหน่
แมงดาไปนำเนาะ
มันสิเป็นกลิ่นแมงดาบ่ล่ะพ่อ
หอมห่อเดียวนี่ละ
ค่ะปิ้งหอมๆ
หมดลงกันเด้อพี่น้องยามพริกก็ได้ง่าย
พริกเลยพ่อพริกเลย
ยันไม้มาคิดก่อนโอ้โหลอยไม้แล้วหน่อยนึง
อืม นี่จ้ะเราก็ตักออกมาให้มันเย็นจักหน่อย ควันห่วยๆจ้ะ ยามแกะเอาแต่เนื้อมันจั่งแกะง่าย
ไอ้ตัวไข่บ่ลูกป่นปลาแม่ไข่โอ้สุดยอดเด้อบอกเลย
โอ้ย มันบ่ทันได้เห็นนะพ่อ
บอกเดี๋ยวยังพ่อคิดว่าได้อยู่ตัวนึง
อืมค่ะ จวด พ่อบอกว่ามันน่าจะมีตัวไข่ตัวหนึ่งได้ไหม
โอ้มาคิดได้แล้วลูก
วางพ่อวางเอาเอา
ลอยไม้หน่อยนึง
มานี่เชฟเป็นสองเท่า <laughs>
ของโบราณ
กลางเอาดีๆได้ใหญ่เอ้ย
อีแม่เลาอันนั้นเด้อค่ะมื้อนี้เลาไปฟ้อนนั้นแห่รถแห่อั่นเจ้าบ่าวมา
โอ้คือมีร้อยอันถ่ายคลิปมาให้พ่อเบิ่งนำเลยลูก
ไปเบิ่งในไลฟ์สดน้องแอมเลย
บอกโอ้โหเราได้ขอเบิ่งเนาะ
มีแต่เลาอะฟ้อนหลายกว่าหมู่
ปัดตัวปัดตัว
บัดทีนี้ก็สิเตรียมตัวไปหาหมอเลยพี่น้อง
<laughs> มื้อแลงสิไปหาหมอฉีดยาแก้ปวด
เพราะว่าคัดแต่มือ
สร้างเป็น
ลูกขึ้นเรือนใหม่ ต้องห่วงดอกข้อยนี่
อืม เพราะว่าสิเป็นผู้เฒ่า
เราตำแจ่วแล้วได้พี่น้องบัดนี้
ความวุ่นวายกับตายายทั้งสอง
ค่ำมานอนขอหลอขะแหลอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว ปิ้ง
ค่ะอันนี้
เอ้ย
มาคิดซื้อแมงดาพร้อมเด้แต่ว่าค้างหม้อไว้ทะลุพักต้มพักมีทันได้หม้อมีทันฟดครับหม้อมีทันเดือด
พักไว้ถ้าต้ม ปีกมันออกบ่ล่ะพ่อเอ้ย
เอาออกก่อนเนาะลูกเอาออกเท่าปีได้แมงดานี่มีค่อยได้มองทิมเด้อพี่น้อง
เอาเอาผูลงใส่ครกเลย
เออนี่ละมันยังคือ
นี่ค่ะโอ้เนี่ยลืมว่าตัวผู้
อีสานบ้านเฮา แบบลูกทุ่ง
ใต้น่ะอยากกินไข่แมงดา
คนนั้นโอ้ปิดมีร้อน
ยำแตกแป๊ะๆๆๆๆ
มันมีแต่ตัวผู้นะลูกพอไปงมน้ำไข่มันนี่ส่วนมากมีแต่ตัวผู้นะ
เอาอันมันสิให้ตัวผู้เป็นผู้เฝ้าไข่ติ
แม้นเป็นผู้ดูแล
อืมดูแลลูกหลาน
รักษาราชการแทน นี่
ใส่ลงไป
ไม้เสืออาลุ หอมบ่ยายหอมบ่
หอมเนี่ยมันโผล่แต่ตา
อันฟงบางยาเห็นบ่พี่น้องเลยยังหอมคักหอมแน่ก็ดอก
นึกว่าพอเป็นอย่างรสสิมอย
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเท่าอันอันยอดพระอีตู่ยังไงกัน
ตอนผักอีตูก็ตำใส่ลงไปน้ำจ้ะ
อันมีครับเราขลุ่นใส่เลยลูกมันมันเปื่อยแล้ว
เออบ่แม่นตำ
ถ้ามันเป็นผักกับไปในตัว
นี่อ้ายไปบ่ขาวเลย
เป็นไปธุระเลยบ่อีก
นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ยินวันนี้ฮอตยิน
อ่ะวันนี้มันยินน้ำเสือแล้วพี่น้อง ขลุ่นมันก่อนเนาะห้ามหวดน้ำมันแล้ว เป็นป่นตาแมวใส่ตาแมวขอโทษกันหน่อย เอนะ แต่ว่าคันแค้นหลายกันนี่อย่าคักคันแค้นหลายกันนี่อย่าคักเด้อพี่น้องคน แค้นตัวนี้มันเป็นน้ำน้ำจังหน่อยมันได้จำ
มันไม่มีไฟใช่
น้ำจุจุผู้เฒ่าคนว่า
พอลืมเอาใส่เทลงไปเดี๋ยวเขาชิมได้หรอ
ได้เลย
พอเราจะชิมค่ะ
มาพี่น้องบ้านนี้มาซิมป่น
<laughs> ทำเองชิมเอง
จางนิดเดียวพี่น้องเลย
หอมบ่พอ
หอมสุดยัดเลย
แมงดาตั้งสี่ตัวเลย
เอ้าบาดนี้ได้การเลย
อ่ะคนสิคะ
ใส่สี่ตัวเลยเหรอ แม่นลูกเสื้อเบิดเลยสี่ตัวนะ บอกว่าสาม สาม <laughs> ที่แรกว่าละเสื้อสาม
เอ็ดทำทาถามหมู่เด้อ
<laughs>
ใจจริงก็คือแบบ
เอ้าบาทนี่
สีมันอาจจะบ่แดงค่ะแต่ว่ามันเผ็ดมากเลยเด้อค่ะ
โอ้ เสือมาคิดไหมนึงพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันเป็นบักพริกอันบ่แม่นบักพริกป่น
ปิ้งมาคิดเสือไหมนึง
มาพอเอาท็อปปิ้งใส่ เขาเอิ้นว่าท็อปปิ้งนะ
อันนี้บ่ใส่อันนี้บ่ บ่ได้เอาก้างมันออกบ่ลูกก้างมันติดนิดหน่อย
<laughs>
อันนั้นมันได้คุยเลย นี่
นี่ค่ะอืม
ทีเด็ด
ทีเด็ดพอบอก
นี่ละสุดยอดเลย ฮะทาต้มพักจังหน่อยก่อนพี่น้องบ้านนี้
นี่ค่ะจ้ะนี่ค่ะมันเป็นสีสีแสดงว่าสุก อืม
กฐินน้อยคือว่าใส่ชุดงามๆบ่ครับมื้อนี้
<laughs> บ่หมอ
สุดไปแต่งงานน้องมาขั้นแก้วก่อนมาลูก
โอ้อยู่ยากอยู่ยาก
<laughs>
กฐินน้อยก็สวัสดีเด้อค่ะเดี๋ยวบ่ทันได้สวัสดีนำหมู่
คือเสื้อกระโปรงจัดก่อนเนาะ
อืมใส่กระโปรงออกไลฟ์สดอยู่เด้ครับ
เพิ่นให้ไปถืออันนั้นเนาะเพิ่นว่าเอาคนงามๆมาถือกันน่ะโอ๊ย
ขันมากบ่ลูก
แม่น
เอา
เอ้า
อยู่ดีๆเด้อหลุดมือเด้อ นั่นแหละ
ให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ อาหารการกินในมื้อนี้
อันนี้ก็ลวกผัก อันนี้ก็ป่นปลา
แค่นี้ก็สุดยอดของ อาหารอิสานบ้านเราแล้วค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยเหรอครับนี่
เฮ้ย
พี่น้องเด้อ
เป็นตาย้านเนาะ
<laughs> เห็นตำรวจ
เห็นรถตำรวจเลย
เห็นตำรวจคิดว่า
กินข้าวอยู่ก็ย้านตำรวจก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน
ไอเอ็นไอปืนครับผม
ตอนบีมันนี่ละ
อืม
โอ้ย
ทั้งไส้ทั้งบีอยู่น้ำเดียวนี่แหละพี่น้อง โหคือหลายลูกเถอะล่ะ โอ้มีมันบางย่องนะมีเห็นพี่น้อง
<laughs> ว่าเป็นหยังดอกครับผม <laughs>
ย้านเฮ็ดหยังบักพริกซื่อๆ
อื ม เอานี่มาพอนอืม
เออ โอ้ๆๆของมักอะ
พอกินมาละ
อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย
มะระปลอม
หอมแมงดา
อื้อหือป่นคือใหญ่คักอะ
พ่อใส่
บ่บ่ขมพอ
อืมมันละขมแซ่บทะลุเอ้ย
โอ๊ยบีมันบักใหญ่หนึ่ง
<laughs> เอาลองเบิ่งจักครั้งได้
มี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 
อืม
คันผู้มีเคยกินกับขมอยู่ได้หรือ
อืมหอมแมงดาบ่ใส่ ม่อยกันนะใส่ม่อยเอ้ยม่อยอีกกันนะใส่
ม้อยเอ้เลยอะ
<laughs>
ร้อนอ้าวหลายมื้อนี้
ลวกผักเราก็มี
อืม
บักเขือ
ไปหา
เกลือเปรี้ยว
ข่าอ่อนครับผม
เห็ดเด้อ
มือ
ยาย
ซอก
ไปหาเห็ดขมบ่ครับพ่อ
เฮ็ดขมอยู่ข่ากำลังออกเห็นน้องแนทได้มาบางอย่างหลายเติบบ่ลูก
นั่นตำลงไปก็พอ
ครับ
ได้บ่
บ่บ่บ่หลายอะ บ่ส่ำเรามาแม่เอามาว่าเนาะ คันมันแม่นถุงเห็ดอีหลีเดะ
ขอ ขออนุญาตคุยจังหน่อยก็ได้พี่น้อง
ลูกกะตาบ่ค่อยดี
จักได้บ่ได้ดอก หั้นพากันสรุปบ่ได้
มันคือจั่งถุงเห็ดอีหลีอยู่หน้าเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
ตามฉัน
อืมได้ยำมาจากทางไหนครับไส้
ยามอั่นเพิ่นเอาอั่นลูกล่ามจ้ะ พ่อล่ามแม่ล่าม
ลูกน้ำ อืม
แต่ว่าแม่รักเป็นผู้จุกให้
ภาษาผู้ลาวภาษาภาคกลางก็แล้วว่าพ่อหักแม่หักกันละครับพี่
<laughs>
แม่นค่ะ
น้อง
แต่ผู้ไทยว่า
อ๋อ
มันเพิ่นเอาเป็นพ่อหักแม่หักแต่ว่าทางนี้ห้องพ่อล่ามแม่ล่ามครับพี่น้อง นี่ละเพิ่นได้มาเฮินพ่อล่าม
แบบ
มาพี่น้องบ้านนี้มากินป่นน้ำเดียวเด้อจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
นี่ไปอีกแล้ว พักเที่ยงบ่
แม่น
หลานเคยพักเพลง หลานเคยปืน การเคยตำรวจ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อืม อร่อยดีนะ
ตบท้ายด้วยของหวาน
ของหวานก็อยู่ถุงมือให้ <laughs> ขอบคุณแม่ยา ขอบคุณแม่
โอ้ข่าวอยู่ทางนี้มาได้ลูก
ย่านลูกบ่ได้กิน
ทิดจับ ทิดจับจับ
โอ้คำนี้นะ
อาปางเอาถุงกิโลครึ่งมาแล้ว บ่กิโลคือเฮียนเจ้าเด้อพุ่นน่ะ เอาถุงกิโลครึ่งมาแล้วหัวกันเลย
บางหั้นก็คือบ่โทรมาบอกให้อั่นกล่องไปใส่ตลับไปใส่
เดี๋ยวเอาใส่มันห่อเฮอกันนะมันละเครื่อง มามาแนทมาทุกคน
ไปไหนทีนี้น่ะ มาแล้วไปเก็บเห็ดอีหลีอะ
กับคนก่อยบ่
เริ่มได้เครื่องได้เครื่องของที่แม่แม่เอามาให้วานเนี่ย
แม่น อืม
มันทันออกหลาย
อืม
แล้วมาแต่เด้อปะเนี่ย
กำลังเริ่มเกิด
หอม
โอ้จำรุ่นโทมคำเข้าเลยเด้อพี่น้อง
คุยเด้อลูกนะ
มาหมาคุมคือเว้าของแท้
ต่อไปนอนพุ่นสิเปิดแอร์ให้ ไปนอนเว้นอยู่ผม
เพราะว่าเราเอาไปหน้าอยู่
ต้องก็เปิด
พอหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาไปซองนะ
น่ะไปเก็บเห็ดบอกว่าร้อน ไปนะเพิ่นไป
คือจะไปหางมแมงดาพี่น้องเลย
ว่าแล้ว
เดี๋ยวไปเลยค่ะ
คืออยู่ตอนนี้
เหลืออยู่หลายตัว
มันแซ่บไหม
น้ำดองน่ะเป็นร้อยตัว
เออเห็นได้คลิป
อันมาส่งเขา
ร้อย ร้อยหกสิบกว่าบ่
เขา
เหลือแล้วก็มาส่ง
เขากูเห็ดแก้วแล้ว
เอามาให้เราให้แจ่ว อืมกฐินขึ้นถิ่นมาแล้วนะ
อืมของแถว
<laughs>
บ่มีลิขสิทธิ์เพลงนี้มาจากเมืองสปป.ลาว
คือน้องมันก็ม่วน
อืม
เนาะเลยแล้วเพิ่นกับม้วนนั่นสลองพอล่ามใหม่เนาะ
อืม
อืม
ช่วงนี้มีแต่บุญแต่งานค่ะม่วนหลาย
เดือน
หมอลำจริงเด้บ้านบางนางหมู่นี่เฒ่า
เดือนเดือนหก เดือนสี่ เดือนสองเดือนสี่เดือนหก มีแต่บุญแต่งาน
ไปเบิ่งหมอลำมานะ
อยู่ไส
เอาเจ้าว่าใส่อะไร
หมอลำซิ่ง
หมอลำงานแต่ง
งานแต่งบ้านมะนาวไปติล่ะ
หมอว่าไปซื้อ ลายคือดำเลย
เต็มตะเลอ
ยำถือเอิกแมงดาพี่น้องตำมีมุ่นครับ
เหลียวเห็นหน้าลูกบ่นี่บ่แม่นม้อยจนตาลายแล้วบ่
ม้อยอะไร ต้องแสบบอกก็รอ มาเด้อเมฆเอ้ยปุ้ยเอ้ยมาคุยป่นน้ำพ่อได้เนี่ย
อ้ายมันคือมันจ้ะ
สุดยอดเลยครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ เมื่อนี้กินป่นปลาเสื้อแจ่วแมงดาสุดยอดครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
ตำแมงดาเสื้อน้ำจี้มาคิดดิบเสื้อน้ำโอ้สุดยอด
มาเด้อพี่น้อง
ปวดอาดบ่ล่ะตำ
อาจอยู่ครับ
กินข้าวกินข้าวกับหัวหน้ากลุ่ม